เวลานี้ลุง เข้ามานอนในเต็นท์แล้วนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ วันนี้ลุงจะถือโอกาส เล่าเรื่องผีบ้างนะ มาอยู่ในป่าเขาอย่างเงี้ยไม่เล่าเรื่องผีนี่ก็กระไรอยู่นะ มันก็ต้องสัมผัส กับตัวเองบ้างนะเรื่องแบบนี้นะ มันมีหลายเรื่องนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตอนบวชก่อนนะ ตอนที่ลุงมาอยู่ที่วัดถ้ำใหม่ๆเนี่ย ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด สามสิบหนึ่ง อืม ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีถนนเข้ามานะ ที่วัดนี่ก็ยัง กันดารมากๆอ่ะ คือ จะต้องเดินลัดทุ่งเข้ามา จอดรถไว้ที่คลองน้ำ แล้วก็ต้องเดินลัดทุ่งเข้ามาเป็นกิโลกิโลอ่ะ อืม ทีนี้ลุงจะเล่าเรื่อง ที่ลุง สัมผัสในเรื่องลึกลับให้ฟังนะ เอาตอนนู้นก่อน ตอนที่บวชพระก่อน มาอยู่พรรษาแรกๆอ่ะ ตอนบวชพระใหม่ๆเนี่ยโอ้โหจะเคร่งครัดมากๆเลย ตื่นตีสี่ตีห้ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอย่างแผ่เมตตา ทำอย่างนี้ทุกวัน เอ่อ ทีนี้ มีวันบางวันเนี่ย พอนาฬิกาปลุกปุ๊บเนี่ย พอ พอมานานๆเข้ามัน มันก็มีวันที่เราขี้เกียจ เราเมื่อย เราเมื่อยบ้างอะเนาะ พอนาฬิกาปลุกตีสี่ปุ๊บ เราก็ เออ ไปกด นอนต่ออะไรอย่างเงี้ย เออ นี่แหละ พอมันจะได้เรื่องตอนนี้แหละ พอเราไปกด นอนต่อปุ๊บเนี่ย พอเรานอนไปสักพักหนึ่งอ่ะ พอเคลิ้มจะหลับ เขาจะมาปลุกเลย เออ ไม่รู้ผีหรือว่า เทวดาหรือว่าอะไรแหละ แต่เราสัมผัสได้ เขาจะมากระตุกขาบ้าง จะมากรีด ตามตัวบ้างอะไร คือทำให้เราตื่นว่างั้นเถอะ เออ แต่ลุงคิดว่า น่าจะเป็นพวก ภุมมเทวา รุกขเทวา หรือว่าอากาศเทวา ที่อยู่ประจำ ที่รักษาถ้ำวัดถ้ำแห่งนี้นะ น่า น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่เขาไม่ ไม่ ไม่ได้มาปรากฏตัวให้ ให้ ให้เห็นนะ คือเขาคงรับรู้ว่าเรา เราคงรับไม่ได้อะ ถ้า ถ้ามาให้เห็นเป็นตัว ๆ <chuckles> คือเขาจะรู้นะว่าเรากลัวไง แต่เขามา เขามาปลุกเราเนี่ย มากระตุกขามากรีดตามตัวอะไรเนี่ย ไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะ เป็น จะเป็นบ่อย ถ้าเวลาเรา เว เวลาเรา เรา เราเป็นพระเนี่ย เรา เราเคร่งแล้ว แล้วก็เราอะ เราจะ เราจะมีบุญเยอะใช่ไหมล่ะ เวลาเราแผ่เมตตาอย่างเงี้ย แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล แล้วก็สวดมนต์ เราจะทำอย่างเงี้ยทุกวัน อืม เนี่ยเราจะสัมผัสได้ตอนที่เวลาเรา เรากดโทรศัพท์ เวลาโทรศัพท์ปลุกปุ๊บ เราจะกดแล้วก็นอนต่อเนี่ย ทุกครั้งเลย เขาจะมาทำกับเราอย่างเงี้ยทุกครั้ง จน จนตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน แต่พอนานๆเข้าเริ่มชิน เออ เริ่มชินแล้ว พอเรา เอ่อ กดนอนต่อเลย <chuckles> เออ กระตุกกระตุกไปกูจะนอนแล้วอย่างเงี้ย <chuckles> อันนี้ก็เป็นอีก อีกเรื่องนึงนะ ทีนี้มีอีกเรื่องนึง ตอนที่ เอ่อ มี มีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งนะ พระอาจารย์เนี่ย ท่านชวนไปเก็บลูกก้อบนเขา รู้ รู้จักไหมอ่ะ ลูกก้อ คือ คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เป็นผลไม้คล้ายๆถั่วฮะ เป็นข้าง ข้างในมันจะเป็นถั่วที่มีรสชาติอร่อยมากๆ เขาเรียกหมากก้อ แถวนี้เขาจะเรียกหมากก้อ นะ สมัยก่อน เอ่อ ไม่ ไม่รู้ช่วงฤดูเดือนอะไรไม่รู้ ลูกก้อเนี่ยมันจะร่วงไง มันจะร่วงแล้วมันจะ มันจะเป็นต้นไม้ยืนต้นสูงๆอ่ะ มันจะอยู่บนเขาสูงๆอ่ะ ต้องขึ้นไปเก็บมันถึงจะ ถึงจะได้ วันนั้นก็เดินทางขึ้นไปบนเขาสูง ก็ตอนนั้นก็เป็นพระเนาะ แล้วก็จะมีเณร เณรตัวเล็กๆไปด้วย เณรก็จะถือมีด ถือมีดไปแหลม ถือมีด คือไปคอยแคะลูกก้อที่มันจมพื้นดินนะ ทีนี้สามเณรเนี่ย ท่านก็ดื้อเนาะ ท่านก็เอามีดเนี่ยไปปา เอามีดแหลมไปปาต้นไม้ให้มันปักอย่างเงี้ย ปักจึ๊บ อ่า ทีนี้เราเป็นพระเราคือ คือนิสัยโยมมันติดมานะ บอกว่า โอ้ยเณรเนี่ยทำไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปหยิบมีดที่เณรปาแล้วไม่ ไม่เสียบอ่ะ ไม่เสียบต้นไม้อ่ะ เราก็ไปหยิบมาแล้วก็มาปา ปาปื๊บไปมันก็ไปเสียบจุ๊บ เพราะว่าเรา เราเคยฝึกมานะ ตอนเป็นทหารนะ มันก็ไปเสียบปุ๊บต้นไม้ เนี่ย เห็นไหมทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย อวด อวดเณรว่างั้นเถอะ <chuckles> ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอหลังจากที่เก็บลูกก้อกลับมาแล้วกลับมาถึงวัดแล้วมันก็มืดเนาะ รู้สึกปวดท้อง เอ่อ ปวดท้องปวดหน่วงๆลงไปข้างล่าง ทีนี้ก็เลยไปหาพระอาจารย์ไปขอยาพระอาจารย์มากิน พระอาจารย์ก็ให้ยาธาตุน้ำขาวมากินเนาะ พอกินแล้วก็ไปขึ้นไปบนกุฏิบนเขาไปจำวัด มันไม่หาย มันไม่หายปวด มันรู้สึกปวดเหมือนวิ่งไปวิ่งมาปวดหน่วงๆในท้อง เหมือนมันวิ่งไปวิ่งมา ทีนี้เราก็เลยนึกสำนึกนะ คือพระเนี่ยเขาจะก่อนที่จะนอนก่อนที่จะจำวัดเนี่ย ท่าน ท่านจะระลึกถึงศีลของตัวเองอะเนาะ ว่าวันนี้เราไปทำอะไรมาบ้าง ก็เลยหลับตานึกถึง นึกถึงตอนที่อ๋อเราไปเอามีดมาปาดต้นไม้ เราก็เลยเลยระลึกถึงตรงนั้นได้ เราก็มาเลยทำสมาธิ แล้วก็อธิษฐานจิตให้เขาบอกว่า อ๋อ เอ่อ หลวงพี่รู้แล้ว รู้แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิด ก็เลยอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน หรือว่าได้ทำผิดศีลข้อนี้ที่ไม่สมควรเนี่ย เอ่อ หลวงพี่ก็ขออโหสิกรรมนะ ขอให้ท่านเนี่ยโปรดอภัยให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อธิษฐานไปอย่างเงี้ย พออธิษฐานเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าในท้องเนี่ย มวลท้องปวดหน่วงๆอย่างเงี้ย ค่อยๆปวดมึนลงไปที่บั้นเอว มึนลงไปที่ขา มึนมึนลงไป มึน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 ลงไปที่ปลายเท้า หลุดปึ๊ดไปปลายเท้าหายไปเลย อ่า เห็นไหม มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสมากับตัวเองนะ เรื่องอย่างเงี้ย อืม โอเค มันมีอีกเยอะหลายเรื่องที่ลุงจะเล่าให้ฟัง เออ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันจะยาวไป คลิปเนี้ย เออ เดี๋ยวลุงจะค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องนะ นึกได้เดี๋ยวเล่า ค่อยๆเล่าเนาะ โอเคนะ เอาแค่นี้ก่อนวันเนี้ย